มารุช็อปร้านบริการเติมโรบัคระบบ วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass สูงถึง rate สิบห้า และยังรับกดผล game pass rate สิบ เช่น Blox Fruits King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตันเขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าเว็บหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเอาแต่ปะแต่ปะแต่เฮ้ยเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมเราก็กลับมาเจอเจออีกเช่นเคยนะครับผมนะซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับผลปีศาจกันนะครับผมนะซึ่งผลปีศาจในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะที่พี่จะมาพูดเนี่ยนะครับผมเป็นผลปีศาจที่สามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะฮะเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมในเกมนี้หรือว่าใน map นี้นะครับผมมีผลปีศาจที่มากมายจริงๆนะครับผมนะมีมากกว่า สามสิบ ผลด้วยกันนะครับผมนะณอัปเดตปัจจุบันนั่นเองนะครับคือจริงๆนะครับผมในบรรดา สามสิบ ผลด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแบ่งเป็น สอง ประเภทนะครับผมประเภทแรกคือประเภทที่มันไม่สามารถบินได้นะครับผมนะและประเภทที่สองนะครับผมนั่นก็คือประเภทที่สามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะคือประเภทที่พี่จะเอามาพูดในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับผมนะพี่เชื่อว่านะครับผมนะมีหลายคนที่รู้แล้วนะครับผมแล้วก็มีอีกหลาย ๆ คนนะครับผมนะที่ยังไม่รู้ว่าผลไหนมันสามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมนะพี่ขอพูดอะไรสักนิดหนึ่งนะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนะกับวันหยุดยาว ห้า วันรวดเลยคุณผู้ชมฮะและน้องๆคนไหนเนี่ยนะครับผมนะที่มีวันหยุดยาวมากกว่า หก วันหรือว่า ห้า วันสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าน้องๆคนไหนมีวันหยุดยาวน้อยกว่า ห้า วันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับผมนะส่วนตัวพี่เองนะครับผมนะก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับผมมีความสุขกับวันหยุดยาวนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูหนังเที่ยวนะครับผมหรือว่าจะผ่อนคลายอะไรต่างๆนะครับผมนะบางคนอาจจะนั่งอ่านหนังสืออยู่ก็เป็นไปได้นะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมนะอย่าลืมดูคลิปวิดีโอของพี่ด้วยนะครับผมนะถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยถ้าไม่ใช่วันหยุดนะครับผมนะคลิปพี่จะลงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผมนะอ่าเป็นเวลาที่เราเลือกเรียนกันพอดีนะครับและที่สำคัญนะครับผมนะถ้าเป็นวันหยุดยาวนะครับผมหรือว่าจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับผมนะคลิปของพี่เองจะลงเฉพาะตอนเที่ยงนะครับผมนะสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวยงเนี่ยนะครับผมนะอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยละกันนะครับผมนะไม่ต้องเข้ามาดูคลิปก็ได้นะครับผมเข้ามากดไลค์ก็ยังดีนะครับผมนะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมนะไปกันเลยครับและตอนนี้นะครับผมนะพี่ก็อยู่ที่คาเฟ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้คือพี่เรียกชื่อถูกใช่ไหมไม่ใช่แมนชั่นใช่ไหมฮะคุณผู้ชมฮะเออชอบเรียกผิดเรียกถูกนะครับผมนะขออภัยจริงๆด้วยเลยละกันนะครับผมนะและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะเสนอสูตรสุ่มผลโดยคุณน้อง ซี เอช คอม นะครับผมนะฮะอ่าเขาบอกว่าผมมีสูตรครับผมนะให้พิมพ์คำว่าขอผลดีๆหน่อยนะครับผมนะถ้าไม่ได้เนี่ยจะฆ่านะอะไรประมาณนี้เลยโอ้โหอ้างฆ่าเลยนะคุณผู้ชมเออโคตรโหดนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาบอกว่าให้ถือดาบด้วยนะครับผมนะแล้วก็สุดท้ายก็คือสุ่มนั่นเองนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะจากน้อง ซี เอช คอม นั่นเองนะครับผมนะโอเคฮะเดี๋ยวขออนุญาตถือดาบกันก่อนเลยนะครับผมแบบนี้ฮะอ่าเดี๋ยวเราพิมพ์ซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับขอผลดีๆนะครับผมนะโอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับถ้าไม่ให้เนี่ยจะฆ่านะครับผมนะถ้าไม่ให้นะครับผมนะถ้าไม่ให้จะฆ่านะครับผมนะจะฆ่าอ่าาโอเคครับผมนะโคตรโหดโคตรตึงอะครับน้องๆเออโอเคผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะถือดาบขู่ไว้ด้วยอ่าเออไม่ให้จะฟันหัวเลยนะครับผมน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวนะคุณผู้ชมอันนี้พี่คุยกับใครพี่คุยกับตัวขายผลไม่ใช่ตัวสุ่มผลปะโทเอาใหม่เอาใหม่โอ้โคตรเซ็งเป็ดเลยคุณผู้ชมฮะเอาใหม่นะครับผมนะขอผลดีๆนะครับผมนะไปคุยกับตัวขายผลเฉยเลยครับผมนะขอผลดีๆหน่อยขอผลดีๆนะอ่าโอเคนะผมนะถ้าไม่ให้จะฆ่านะครับผมนะถ้าไม่ให้จะฆ่านะครับผมนะไม่พิมพ์ยากพิมพ์เย็นว่าจะฆ่านะครับผมนะอ่ะโอเคผมถ้าไม่ให้จะฆ่านะอ่ะโอเคถือดาบด้วยนะครับผมนะแล้วก็มาดูซิว่าจะสุ่มได้ผลอะไรนะครับผมนะพร้อมนะครับผมนับหนึ่งนับสองนับสามเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทางด้านของผลบาลีบาลีนะครับผมนะหรือว่าบาเรียของเรานั่นเองนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะเกลือไหมก็ก็เกลือแหละนะครับผมนะเออก็แบบเออนะก็ไม่มีคำพูดอ่ะคือมันเกลือคุณผู้ชมฮะโอเคผมก็ขอบคุณน้องจากทางด้านของ ซี เอช คอม ด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่ร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนะแล้วก็สำหรับใครที่อยากร่วมสนุกกับพี่แบบนี้นะครับผมนะสามารถพิมพ์ข้อความนะครับผมนะหรือว่าสูตรสุ่มผลอะไรมาก็ได้นะครับผมนะที่คิดว่าง่ายๆนะครับผมนะสั้นๆได้ใจความนะครับผมไม่ยากเกินไปนะฮะถ้าใครพิมพ์ส่งมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีสิทธิ์ลุ้นสุ่มนะครับผมแบบนี้นั่นเองนะครับผมนะถามว่ามันมันได้อะไรไหมมันก็ไม่ได้อะไรนะครับผมนะได้ความบันเทิงได้ความสนุกสนานนั่นเองนะครับผมนะบางคนก็เอาไปแชร์บางคนก็เอาไปสุ่มต่ออะไรประมาณนี้ก็ได้ผลดีๆก็มีเยอะนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยขออนุญาตทิ้งผลก่อนนะครับผมนะใครอยากได้ก็ก็มาเก็บเอาไปละกันนะครับผมนะส่วนตัวพี่เองก็ให้ฟรียังเคืองเลยนะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอกันต่อเลยนะครับผมนะกับผลที่สามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับแรกนะครับผมเป็นเรื่องของผลเมลาเมลาหรือว่าผลไฟของเรานั่นเองนะครับผมนะที่เรารู้ๆกันก็คือว่าผลนี้มันบินได้อยู่แล้วนะครับผมแน่นอนเลยนะฮะอ่าแบบนี้ครับอ่าที่เห็นกันอยู่นี้นะครับผมนั่นคือผลไฟตื่นนั่นเองนะครับผมนะสังเกตง่ายๆจากตื่นไม่ตื่นเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผมนะถ้าตื่นแล้วเนี่ยมันจะมีลำแสงไม่ใช่ลำแสงดีมันจะมีคลื่นพลังอะไรบางอย่างออกจากตูดนะครับผมนะแบบนี้เลยฮะสีขาวๆนะครับผมนะอ่าพูดมาได้ยังไงออกจากตูด <laughs> โอ้ทุเรศมากเลยคุณผู้ชมฮะก็นั่นแหละนะครับผมนะนี่คือวิธีสังเกตนะครับผมนะคือผลไฟนะครับผมนะไม่จำเป็นต้องตื่นก็บินได้นะครับผมนะก็คือแบบมันก็สามารถบินได้ตั้งแต่ยังไม่ตื่นแล้วนะครับผมนะผลไฟเนี่ยนะครับผมนะสามารถกดใช้ได้แบบอิสระเลยนะครับผมแล้วก็เลี้ยวหัวแบบโอ้โหเห็นไหมคือสามารถจะเลี้ยวขึ้นเลี้ยวลงได้หมดเลยนะครับผมนะเป็นอิสระนั่นเองนะครับไม่มีจับเวลานะครับว่า สามสิบ วิ สี่สิบ วินะครับผมนะสามารถกดค้างแล้วบินข้ามประเทศข้ามจังหวัดได้เลยนะครับหรือว่าบินจนกว่าเกมจะปิดก็ยังได้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะอ๋อก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับผลไฟของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลฟาลคอนนะครับผมนะหรือว่าผลเหยี่ยวผลปีกนกอะไรก็ได้เลยแล้วแต่เลยคุณผู้ชมจะเรียกนะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมนะไม่สามารถบินได้ตัวของมันเองนะครับผมนะต้องแปลงร่างซะก่อนนะครับผมนะโดยการกด skill Z นะครับผมแบบนี้ฮะอ่าเมื่อเรากางปีกเนี่ยเราถึงจะสามารถบินได้นะครับผมนะถ้าเราไม่กางปีกเนี่ยไม่สามารถทำสากกะเบืออะไรได้เลยนะครับผมนะแม้แต่จะบินแม้แต่จะ skill เนี่ยก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมนะคือแบบดูไกลๆก็คือแบบมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะครับผมนะคือเราต้องแปลงร่างก่อนแบบนี้ฮะอ่ ถึงจะสามารถโบยบินแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมนะส่วนทางด้านของผลฟาลคอนนะครับผมนะสามารถบินได้แบบไม่มีขีดจำกัดเลยนะครับผมนะไม่มีจับเวลานะครับว่าจะต้องกดกี่นาทีกี่วินะครับผมนะสามารถบินได้เรื่อยๆนะครับคือเรารู้สึกเมื่อยเมื่อไหร่ก็ปล่อยเท่านั้นเองนะครับผมนะสามารถบินได้จนเกมปิดเลยนะครับผมนะแต่พอดูไปดูมาตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยมันเหมือนอะไรสักอย่างนะครับคุณผู้ชมนะที่มันแบบเออแบบมีกระด้งอะไรคุณผู้ชมอะเออใช่เหมือนเลยคุณผู้ชมขออนุญาตบูบี้น้องหน่อยละกันนะครับผมดังนั้นสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเป็นแฟนตัวยงของผลฟาลคอนนะครับผมนะขอโทษขออภัยด้วยละกันนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็เป็นผลอีกหนึ่งผลที่สามารถบินได้แล้วก็ไม่ค่อยเร็วแล้วก็รู้สึกว่าจะไม่มี damage ด้วยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผลฟาลคอนของเรานะฮะอ่าอันดับต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องของผลทรายนั่นเองนะครับผมนะซึ่งผลทรายนะครับผมนะไม่ว่าจะเป็น วี หนึ่ง หรือ วี สอง หรือว่าจะตื่นไม่ตื่นเนี่ยสามารถบินได้หมดเลยนะครับผมนะยิ่งตื่นเนี่ยยิ่งบินเร็วขึ้นนิดหนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะบินได้ขนาดไหนนะครับผมสำหรับผลทรายของเรานะครับก็เวลาบินมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะอ่าคือแบบขาหายไปไหนเว้ยเออนั่นแหละนะครับผมนะก็คือแบบว่ามันสามารถบินได้นะครับผมแต่ว่าค่อนข้างที่จะช้านะครับผมนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถแบบว่าเวลาตกน้ำเนี่ยมันจะเสีย damage หรือว่าได้รับ damage มากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะแบบเออแบบต้องห่างไกลจากน้ำอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วเวลาบินเนี่ยนะครับผมนะสามารถกดบินได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับผมนะสามารถกดค้างได้เลยนะครับผมจนกว่าเกมจะปิดเลยแล้วก็ว่าได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็เป็นผลที่เวลาบินแล้วเนี่ยไม่มี damage นะครับผมนะแล้วก็บินช้านะครับผมนี่คือเอกลักษณ์ของมันนะครับสำหรับผลทรายของเรานะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับผลทรายของเราก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะอ่าอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลบรูคนะครับผมหรือว่าผลรีวายหรือว่าผลชุบชีวิตก็ได้นะครับผมนะหรือว่าผลคืนชีพก็ได้อีกโอ้โหชื่อมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยนะครับผมนะเรียกแบบไม่พักเลยนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่สามารถบินได้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับผลนี้ของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะบินได้ยังไงนะครับผมไปดูกันฮะปึ๊บนะครับผมนะแต่ว่าระยะการบินเนี่ยนะครับผมมันมีขีดจำกัดของเวลานะครับผมนะเราไม่สามารถบินได้ตลอดนะครับผมเห็นไหมฮะอ่ามันก็จะมีระยะเวลาหมดของมันนะครับผมนะเมื่อแบบเออทิ้งร่างตัวเองไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะเราก็กลายเป็นวิญญาณออกจากร่างอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมแบบนี้ฮะอ่าทิ้งร่างตัวเองไว้นะครับผมนะเห็นไหมมันก็จะมีระยะเวลาบินประมาณสิบห้าวิด้วยกันนะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ถาวรนะครับผมนะสามารถบินได้ชั่วขณะนะครับผมนะก็เอาไว้หลบหลีกได้อะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ถ้าจะให้มันบินข้ามเกาะเนี่ยอันนี้คงไม่ไหวนะครับผมสำหรับผลรีไวของเรานะครับผมนะอ่าเออแล้วที่สำคัญเนี่ยมันไม่มี damage นะคุณผู้ชมนะอย่าเข้าใจผิดนะครับผมนะเกือบลืมไปนะครับเดี๋ยวมาดูซิว่ามันมี damage ไหมนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะครับ เอ้าอ๋ออันนี้มัน skill อ๋อโทษโทษโทษอันนี้ skill หนึ่งเออมันไม่มี damage นะคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อเราโดนโจมตีจากร่างต้นเนี่ยนะครับผมมันจะมี damage คุณผู้ชมมาเห็นไหมก็คือว่าต้องระวังนะครับก็มีประมาณนี้นี่คือข้อควรระวังของผลรีวายนั่นเองนะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปต่อผลต่อไปกันเลยนะฮะอ่าอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลแสงของเรานั่นเองนะครับผมนะผลนี้นะครับผมมีทั้งหมดสองเวอร์ชันด้วยกันนะครับผมเวอร์ชันตื่นกับไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะแบบไม่ตื่นนะครับผมเราไม่สามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับผมหรือว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางได้นั่นเองนะครับผมนะบินไปทางไหนก็จะบินไปทางนั้นนะครับผมนะสุดขอบฟ้าเลยนะครับส่วนเวอร์ชันที่ตื่นแล้วเนี่ยนะครับผมนะจะเป็นเวอร์ชันที่สามารถหักซ้ายหักขวาหรือว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาขึ้นล่างด้านบนได้หมดเลยนะครับผมนะไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนนะครับผมนะสามารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นั่นเองนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับที่เคลื่อนที่ได้โคตรไวที่สุดในเกมในหน้าอัปเดตปัจจุบันเลยนะครับผมนะเป็นผลที่ใช้ในการฟาร์มดีม มากๆแล้วก็เป็นผลที่สามารถใช้ในการเคลื่อนที่เนี่ยโคตรจะดีเลยนะครับผมนะนี่คือยอมรับเลยนะฮะอ่าและที่สำคัญนะครับผมนะสามารถบินแบบนี้นะครับผมนะแล้วเราสามารถหักซ้ายหักขวาแบบนี้ได้เลยนะฮะอ่านี่คือเวอร์ชันที่ตื่นแล้วนะครับแล้วก็สามารถกดค้างได้แบบไม่มีขีดจำกัดนะครับผมนะสามารถกดค้างแบบนี้ได้จนกว่าเกมจะปิดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะเป็นอีกหนึ่งผลที่น่าสนใจในการบินนั่นเองนะครับผมนะสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับว่าผลที่สามารถบินได้ไวที่สุดนะครับผมผลแสงอันนี้พี่แนะนำเลยจริงๆนะครับว่าเป็นผลที่บินไวที่สุดแล้วนะครับผมนะแต่ว่าต้องเป็นเวอร์ชันที่ตื่นแล้วเท่านั้นนะครับผมนะถึงจะบินโคตรไวเลยนะฮะอ่าก็มีประมาณนี้นะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลแมกมานะครับผมหรือว่าผลลาวาก็ได้นะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมเป็นผลอีกหนึ่งผลที่พิเศษมากๆนะครับผมเวลาบินเราเนี่ยนะครับผมเราสามารถทำ damage ได้อีกเหมือนกันนะครับผมนะถามว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาบินให้ดูนะครับผมนะอันดับแรกเลยเนี่ยนะครับผมเวลาบินเนี่ยมันจะมีเสียงคล้ายๆกับเจ้าทะเลเวอร์ชันแรกนะครับผมนะคือแบบโอ้โหคือใครมีผลแมกมาเนี่ยคือแบบต้องระแวงอ่ะกูไม่รู้ว่าเจ้าเกิดหรือว่าแม่งมีผลแมกมามันบินอยู่นะครับผมอะไรประมาณนี้เลยนะครับคือโคตรระแวงอ่ะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเหมือนจริงหรือเปล่านะครับผมมันจะคำรามแบบว้าวว้าอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมนะมาดูนะฮะปึ๊บนะครับ เห็นไหมฮะ <laughs> คือเสียงแม่งใช่เลยอ่ะ คือเสียงมันเป็นเสียงเจ้าทะเลคุณผู้ชมฮะ และที่สำคัญนะครับผมนะ ผลนี้มีข้อจำกัดอยู่นะครับผมนะ เรื่องของเวลานั่นเอง เราไม่สามารถกดค้างได้ตลอดนะครับผมนะ อีกสักพักนึงเนี่ยนะครับผมนะ เจ้าหัวลาวามันก็จะร่วงลงจากพื้นนั่นเองนะครับผมนะ แบบนี้นะครับผมนะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่สามารถทำ damage ได้จาก skill F นั่นเองแบบนี้ฮะ อ่า บึ้มนะครับผมนะ เห็นไหมดี damage ด้วยนะครับผม อันนี้พี่เล่นเป็นสายดาบนะครับผมนะ ก็เลย damage ไม่แรงนั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ข้อควรระวังนะครับผมเราไม่สามารถกดค้าง skill นี้ได้เป็นระยะเวลานานนะครับผมนะ ก็อยู่ได้ประมาณ สามสิบ วินะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่แต่ว่าก็ไม่สามารถกดค้างได้ตลอดไปนะครับผมนะก็มีประมาณนี้สำหรับผลแมกมาของเรานะครับเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะฮะอ่าอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลควันของเรานั่นเองนะครับผมหรือว่าผล smoke ก็ได้นะครับผมในเรื่องของการ์ตูนเนี่ยเป็นหนึ่งในกระสอบทรายนะครับผมนะประจำเรื่องเลยนะฮะสำหรับผล smoke หรือว่าผู้พันสโมเกอร์ของเรานะครับผมนะแล้วก็ผลนี้นะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถบินได้เช่นกันนะครับผมแบบนี้เลยฮะอ่าโมเดลของการบินเนี่ยหรือครับหรือว่าเอฟเฟกของการบินเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับแต่ว่าบินช้านะครับผมนะอ่าผลนี้นะครับผมเวลาที่เราบินนะครับผมเราไม่สามารถทำ damage กับใครได้นะครับผมนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถบินได้จนเกมปิดเลยนะครับผมนะไม่มีการจับเวลาแต่อย่างใดนะครับผมนะสามารถบินได้เรื่อยๆเลยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้สำหรับผล smoke หรือว่าผลควันของเรานะครับผมนะอ่าอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องผลฟีนิกซ์ของเรานั่นเองนะครับผมนะซึ่งผลนี้มีทั้งหมดสองเวอร์ชันนะครับผมมีเวอร์ชันที่ตื่นกับไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะส่วนทางด้านที่มันไม่ตื่นเนี่ยนะครับผมนะมันก็สามารถบินได้เช่นกันแต่ว่าอาจจะช้ากว่านะครับผมนะส่วนเวอร์ชันที่ตื่นแล้วก็สามารถบินได้โคตรเร็วเลยนะครับผมนะแล้วก็เวลาตอนที่เราบินนะครับผมนะมันสามารถทำ damage ได้เช่นกันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแบบนี้ฮะปึ๊บนะครับผมนะอ่ามีปีกออกมาด้วยนะครับผมนะเห็นไหมฮะคือแบบโอ้โคตรสวยอลังการเวอร์วังมากๆคุณผู้ชมฮะแล้วคุณผู้ชมสังเกตดีๆนะครับผมมันจะมีออร่าไฟแบบนี้นะครับผมร่วงโรยอยู่กับพื้นนะครับผมนะมันสามารถทำ damage ได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะเดี๋ยวยืนให้ตรงก่อนอ่าแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฮะคือพูดง่ายๆนะครับผมนะมันสามารถทำ damage ได้นะครับผมนะมันไม่ใช่ damage เผาไหม้หรือว่าติด burn แต่อย่างใดนะครับผมนะและที่สำคัญนะครับผมเวลาที่เราแปลงร่างนะครับผมเราก็สามารถบินได้เหมือนกันนะครับผมนะอ่
าแบบนี้นะฮะคือบินได้โดยที่เราแบบไม่ต้องกด skill นะครับผมนะซึ่งเวลาที่เราอยู่บนฟ้าหรือว่าเราแปลงร่างอยู่นะครับผมนะเราจะเสีย energy แทนนั่นเองนะครับผมนะนี่คือข้อควรระวังต้องระวังให้ดีนะครับผมถ้า energy ต่ำเกินไปเนี่ยเราสามารถกลับกลายมาเป็นร่างคนได้เหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าอันนี้ก็เป็นข้อระวังของผลฟีนิกซ์ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่สามารถกด skill ค้างได้หรือว่าสามารถบินได้ตลอดเวลานะครับผมแบบนี้เลยฮะไม่มีข้อจำกัดไม่มีข้อยกเว้นนะครับผมนะแทบจะ infinity นะครับผมนะสามารถอยู่ได้แบบนี้จนกว่าเกมจะปิดเลยนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยในเรื่องของการบินนะครับผมนะอ่าแล้วก็พิเศษไปกว่านั้นนะครับผมนะสามารถใช้ skill ได้ระหว่างบินนั่นเองนะครับผมนะไม่มีผลไหนที่ทำได้แบบนี้นะครับผมนะอ่านี่คือเป็นผลแรกๆเลยนะครับผมที่สามารถบินไปด้วยทำ damage ได้แล้วก็แถมที่สำคัญเนี่ยสามารถใช้ skill ได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะปึ๊บนะครับอ่าแบบนี้เลยฮะคือระหว่างบินเนี่ยสามารถใช้ skill ได้นะครับผมเป็นผลที่พิเศษมากๆเลยสำหรับผลฟีนิกซ์ของเรานะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับผมนะอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผล Gravity นะครับผมหรือว่าผลแรงดึงดูดหรือว่าผลอุกกาบาตหรือว่าผลแรงโน้มถ่วงโอ้ชื่อมึงจะเยอะไปไหนเนี่ยนะครับผมนะแล้วแต่คุณผู้ชมจะเรียกเลยนะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถบินได้เช่นกันนะครับผมนะถึงแม้มันจะช้าขนาดไหนก็ไม่รู้นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับและที่พิเศษไปกว่านั้นนะครับผมนะเราสังเกตตอนบินดีๆนะครับผมนะดูจากพื้นดีๆนะฮะซึ่งตอนนี้เราอยู่พื้นหญ้าใช่ไหมครับผมนะเวลาเราบินเนี่ยเราจะใช้ก้อนหญ้าในการบินนั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะปึ๊บเห็นไหมฮะอ่ามันจะเป็นก้อนสีเขียวนะครับผมนะค่อนข้างที่จะบินช้าเลยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมนะเวลาเราบินตรงไหนเนี่ยเราก็จะได้ก้อนนั้นมานะครับผมนะสมมติว่าพี่อยู่ตรงดินนะครับผมเราก็จะใช้ก้อนดินในการบินนะครับผมนะแบบนี้ฮะอ่าค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับคุณผู้ชมฮะถ้าเราอยู่บนหลังคาปุ๊บเราบินปุ๊บอ่าเราก็จะใช้ก้อนหลังคาบินนะครับผมนะและนี่ก็คือความสนุกของมันนะครับผมนะและที่สำคัญคือมันสามารถบินได้แบบไม่มีขีดจำกัดนั่นเองนะครับสมมติว่าเวลาเราอยู่บนกำแพงเนี่ยนะครับเวลาเราบินปุ๊บเราก็ใช้กำแพงบินนะครับผมนะแบบนี้เลยนะครับผมนะโคตรเท่นะครับคุณผู้ชมฮะเมื่อเราอยู่บนดอกไม้เนี่ยเราจะใช้อะไรบินนะครับผมนะอ๋อเป็นก้อนหญ้านะครับผมนะอ๋อทีนี้นะครับผมนะถ้าเราอยู่บนต้นไม้เนี่ยเราจะใช้อะไรบินนะครับผมแบบนี้ฮะปึ๊บโอ้โหใช้ต้นไม้บินคุณผู้ชมฮะโคตรเท่เลยคุณผู้ชมฮะโอเคผมก็มีประมาณนี้สำหรับผล Gravity ของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะฮะอ่าอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลเวนอมนะครับหรือว่าผลพิษของเราก็ได้นะครับหรือว่าผลไฮด้าก็ได้นะครับผมนะสำหรับผลนี้ของเราเนี่ยสามารถบินได้เช่นกันนะครับและที่น่าสงสัยนะครับผมนั่นก็คือว่าเวลาผลพิษเลือดน้อยเนี่ยมันสามารถบินไวขึ้นจริงหรือเปล่านะครับผมนะสำหรับใครที่มีความรู้สามารถคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับว่าเวลาผลพิษเนี่ยเลือดน้อยมันสามารถบินได้เร็วจริงไหมนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมนะผลนี้สามารถบินได้นะครับผมแล้วเราก็สามารถทำ damage ได้จาก skill F ด้วยเช่นกันนะครับเวลาบินนะฮะหรือว่าบินชนศัตรูก็ตามนะครับผมนะแบบนี้ฮะอ่าแบบนี้เลยครับปึ้มเมื่อเราบินชนศัตรูเนี่ยอันนี้คือพี่จะบอกก่อนนะครับว่าพี่เล่นสายดาบนั่นเองนะครับผมนะสังเกตดู damage ครับโคตรแรงฮะอันนี้คือแค่เล่นสายดาบนะไม่ใช่เล่นสายผลนะคือ damage ไปพันหนึ่งแล้วคุณผู้ชมฮะโคตรที่จะแรงเลยนะครับผมนะสำหรับ skill F ของผลพิษของเราเนี่ยนะครับผมนะสรุปก็คือว่าผลนี้เนี่ยนะครับผมสามารถบินได้แล้วก็รู้สึกว่าจะทำ damage ได้ด้วยนะครับแถมแรงด้วยนะคุณผู้ชมฮะและที่สำคัญนะครับผมข้อควรระวังก็คือว่าผลนี้ไม่สามารถบินได้ตลอดนะครับผมนะมีเรื่องของเวลามาเกี่ยวข้องนะครับผมนะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่บินได้โคตรดีเลยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้สำหรับผลพิษของเรานะครับผมนะอ่า อันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลมังกรนั่นเองนะครับผมนะหรือว่าผลไคโดก็ได้นะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมนะใครๆก็รู้อยู่แล้วว่ามันบินได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้ฮะอ่าเป็นผลที่ค่อนข้างที่จะบินไวมากๆเลยนะครับผมนะเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผมนะเป็นผลที่สามารถบินได้อย่างอิสระนะครับผมนะและที่สำคัญคือมันสามารถบินได้จนกว่าเกมจะปิดเลยนะครับผมนะฮะอ่าบินได้โคตรไกลโคตรเร็วโคตรแรงเลยนะครับผมนะก็มีประมาณนี้มันไม่สามารถสร้าง damage ได้ระหว่างบินนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็คือข้อเสียของมันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะทดแทนด้วยความเร็วก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับผมนะสำหรับผลมังกรของเรานะครับผมนะอ่าและที่สำคัญนะครับผมนะเมื่อเราแปลงร่างเราก็สามารถบินได้เช่นกันนะครับผมแบบนี้เลยฮะอ่าค่อนข้างที่จะบินได้ไวพอสมควรนะครับผมแล้วก็ระหว่างบินเนี่ยเราสามารถใช้ skill ได้เช่นกันนะครับผมแบบนี้ฮะบึ้มนะฮะอ่าสามารถลอยตัวอยู่บนฟ้าได้นะครับผมนะแล้วก็สร้าง damage ได้เช่นกันนะครับผมนะโคตรดีนะฮะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับผลมังกรของเรานะฮะอ่าอันดับต่อมาเนี่ยนะครับผมเป็นเรื่องของผลบิ๊กมัมนะครับผมหรือว่าผลโซรุโซรุนะครับหรือว่าผลวิญญาณของเรานั่นเองนะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งผลที่สามารถบินได้นะครับผมนะเป็นผลที่แบบว่าค่อนข้างที่จะพิเศษเลยนะครับแต่ว่าในเรื่องของการบินเนี่ยนะครับผมนะมันก็ไม่ได้พิเศษอะไรไปมากกว่านั้นนะครับผมนะนั่นก็คือ skill นี้นะครับอ่าเวลาเราบินเนี่ยนะครับผมมันก็จะมีลูกไฟตามอยู่นะครับแต่ว่ามันไม่มีผลอะไรนะครับผมนะให้มันรู้สึกว่ามันเท่เฉยๆนะครับก็เป็นผลที่สามารถบินได้ไวพอสมควรนะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่าจะบินได้แบบตลอดไปเลยนะครับผมนะไม่มีขีดจำกัดแล้วก็ไม่มีข้อจำกัดนั่นเองนะครับผมนะสามารถบินได้จนกว่าเกมจะปิดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะสำหรับผลโซรุของเรานะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะทางด้านของผลโซรุของเรานะครับผมนะก็ไม่ได้หวือหวาแล้วก็ไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็ดูเหมือนจะธรรมดามากๆเลยคุณผู้ชมในเรื่องของการบินนะครับผมนะโอเคผมก็มีประมาณนี้นะครับผมนะฮะอันดับต่อมานะครับผมเป็นร่างผลได้นะครับผมหรือว่าผลสตริงของเราก็ได้นะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมนะสามารถบินได้นะครับผมนะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันที่ตื่นหรือว่าไม่ตื่นก็ตามนะครับผมนะแต่เวอร์ชันที่มันไม่ตื่นเนี่ยมันสามารถบินได้นะครับผมแล้วก็ลักษณะการบินของมันเนี่ยคล้ายๆกับสไปเดอร์แมนเลยนะครับผมนะส่วนเวอร์ชันที่ตื่นแล้วนะครับผมนะลักษณะการบินมันก็จะคล้ายๆกับไอรอนแมนเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเหมือนขนาดไหนครับผมแบบนี้ฮะอ่าเหมือนไอรอนแมนบินได้คุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับผมนะและที่สำคัญไปกว่านั้นเวลามันบินเนี่ยเวลามันชนอะไรสักอย่างเนี่ยมันจะไม่ชนนะครับผมนะมันจะบินขึ้นอัตโนมัติแบบนี้ฮะคือมันดีมากๆเลยนะครับผมนะเวลาเราบินชนอะไรสักอย่างนะครับผมมันสามารถบินขึ้นของมันอัตโนมัตินะแบบนี้ฮะอ่าเห็นไหมคือเราไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมนะเวลาเรามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ข้างหน้านะครับผมนะมันสามารถผ่านไปได้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับผมนะคือแบบว่าเราไม่ต้องหยุด skill นะครับผมนะเราสามารถกดค้างได้เลยนะครับผมแบบนี้ฮะอ่าและที่สำคัญเนี่ยคือมันสามารถกดค้างไปจนกว่าเกมจะปิดได้เลยคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะคือมันบินผ่านอัตโนมัตินะครับผมนะก็เป็นผลที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยในเรื่องของการบินนะครับมันสามารถบินขึ้นของมันอัตโนมัติเลยนะครับผมนะไม่ต้องกลัวว่าจะชนอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะก็มีประมาณนี้สำหรับผลได้ของเรานะครับผมนะอ่าอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องของผลเงานั่นเองนะครับผมนะหรือว่าผลคาเงกหรือว่าผล shadow ก็ได้นะครับผมนะซึ่งผลนี้นะครับผมเวลาที่เราบินเนี่ยมันสามารถสร้าง damage ได้เช่นกันนะครับผมแบบนี้เลยฮะ ปึ๊บนะครับผมนะคือสามารถบินได้นะครับผมแล้วก็สร้าง damage ได้เช่นกันนะครับผมนะทำให้ศัตรูติดสถานะมึนงงนะครับผมนะไม่สามารถหลุดพ้นจากสถานะนี้ได้นะครับผมนะคือพูดง่ายๆนะครับผมนะเมื่อศัตรูโดน skill นี้เข้าไปเนี่ยเราไม่สามารถแบบหนีได้นะครับผมนะนอกจากจะโซออกหรือว่าเราจะต้องแบบเออเคลื่อนที่อะไรแบบพริบตาอะไรประมาณนี้นะครับผมนะถึงจะออกจากสถานะนี้ได้นะครับผมนะและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับผมนะผลนี้คือเวลาเราบินเนี่ยนะครับผมมันมีข้อจำกัดของเวลานะครับผมนะคือเราไม่สามารถบินได้ระยะเวลาที่นานนะครับผมนะมันมีข้อเวลามาจำกัดนะครับผมนะประมาณสัก สิบห้า สิบห้า สิบหก วิประมาณนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งผลนะครับผมนะที่บินแล้วมี damage นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยสำหรับผล Shadow ของเรานะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมนะโอเคครับผมนะเดี๋ยวไปต่ออันดับต่อไปกันเลยนะครับอันดับต่อมานะครับผมเป็นเรื่องผล spin หรือว่าผลใบพัดของเรานั่นเองนะครับผมนะผลนี้นะครับผมมีดีแค่บินจริงๆนะครับผมนะแม้แต่ฟาร์มเนี่ยมันก็ฟาร์มไม่ค่อยดีนะครับถึงแม้จะเอาไปล่าค่าหัวมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะถึงแม้มันจะบินได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีเวอร์ขนาดนั้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมแบบนี้ฮะอ่าการบินของมันเนี่ยนะครับผมนะคือแบบว่ามันช้ามากนะคุณผู้ชมนะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะบินได้จนกว่าเกมจะปิดเลยนะครับผมนะแล้วมันไม่สามารถทำ damage ได้ระหว่างบินนะครับผมนะเป็นผลที่พูดตรงๆนะ dash ดีกว่านะครับผมนะคือแบบค่อยๆ dash เอายังดีกว่านะครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับผล spin ของเรานะครับผมก็ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็รู้สึกว่าเดินดีกว่าโอเคผมก็มีประมาณนี้นะฮะอันดับสุดท้ายนะครับผมเป็นเรื่องของผลกิโลของเรานั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เป็นข้อถกเถียงกันมาเนิ่นนานนะครับว่าผลกิโลเนี่ยมันเป็นผลที่บินได้หรือไม่ได้นะครับผมนะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นต่างยังไงนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์บอกพี่ทีนะครับว่าผลนี้มันบินได้จริงหรือไม่จริงนะครับผมนะอันดับแรกเลยนะครับผมนะ skill F นะครับผมเป็นการบินขึ้นไปแบบนี้นะครับจะเรียกว่าบินได้ไหมเรียกว่าลอยดีกว่าเนาะเป็นการลอยขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้นะครับผมนะแล้วก็ไม่สามารถบังคับทิศทางได้เลยนะครับผมนะก็คือแบบลอยอยู่กับที่ประมาณนี้ฮะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะขอทิ้งท้ายด้วยผลกิโลนี้ละกันนะครับผมนะคุณผู้ชมช่วยกันคอมเมนต์หน่อยละกันว่ามันบินได้หรือไม่ได้นะครับผมนะโอเคผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับช่วยกันคอมเมนต์หน่อยละกันนะว่ามันบินได้หรือไม่ได้นะครับน้องๆ